น้องเต็นอยู่ไหนวะ ลูกหายแม่
อ้าวลูกไปไหนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ในนี้ไหมนะอ้าวอยู่นี่นี่เอง ทำไมไปลงไปอยู่ในถุงอ่ะ
แม่จ๋าปิดให้น้องหน่อย
เด็กกระสอบ
ปิดทำไมอ่ะ ฮะ
เด็กกระสอบ
ตายแล้ว
ปิดให้น้อง ปิดให้น้องหน่อย
ปิดทำไมอ่ะลูกฮะ จะอยู่ในนี้เหรอนอนในนี้เหรอ ดูดู ดูเขาดูเขา ดูเขา จัดที่นอนดูเออโอ้โหพอดีเลย พอดีเลยอ่ะ อืมน้องเต้นทำอะไรไหนบอกพ่อที่ทำอะไรบอกดิ
ดูโทรศัพท์ในนี้
ฮะ
ดูโทรศัพท์ในนี้
ดูโทรศัพท์ในนี้
แม่จ๋าปิดให้น้องหน่อย
อ่าอ่าอ่าปิดปิดปิดโอ้ยเด็กกระสอบไปแล้วเตรียมแพ็คส่งของ แพ็คส่งของแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ไปส่งไปรษณีย์ก่อนนะครับโอเคไหมครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะครับบอกแก
ไปแล้วนะคะ
ทำไอ้นี่เด้ทำหน้าเด้ไอ้เย่เด้ ไอ้เย่ ทำได้พูดด้วย
ไม่นะ
เอ้ยทำอีกทีนึงเฮ้ยเหรอ
ไม่นะ
เออไอเอาใหม่อ่ะเอาทำ
ไม่นะ
ไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย